せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เซินหยวนฝันถึงชาติก่อนของนางอีกแล้ว ลมเย็นพัดต้นอูถงผลัดใบ สองตานางพันด้วยผ้าขาว เท้าเปลือยเปล่าอยู่บนพื้นไม้เย็น สาวใช้ประคองแขนนางมานั่งที่เก้าอี้พนักกลมบนเฉลียง แสงแดดต้นฤดูใบไม้ร่วงส่องลงบนตัว ทำให้รู้สึกอบอุ่นนัก เสียงฝีเท้าหนักแน่นมั่นคง ดังเข้าโสต นางเอียงศีรษะ เอ่ยยิ้มยิ้มไปยังทิศทางนั้น ท่านมาแล้ว อืม เสียงแหบอย่างที่สุด แต่นางกลับฟังออกถึงความอ่อนโยนในนั้น ไฉนเจ้าไม่ใส่รองเท้า เซินหยวนยิ้มน้อยๆ เวลานั้นนางสังเกตเห็นแล้วว่ายาระงับพิษในกายไม่อยู่ สัมผัสต่างๆที่ร่างกายมีต่อโลกภายนอกกำลังค่อยๆหายไป วันเวลาที่สองเท้าสามารถรู้สึกถึงพื้นไม้เย็นสบายเช่นนี้ เกรงว่าจะคงอยู่อีกไม่นานนัก ดังนั้นนางจึงอยากใช้โอกาสยามนี้สัมผัสให้มากขึ้นสักหน่อย นางมิได้ตอบอะไร เพียงเงยหน้าขึ้นกล่าวยิ้มยิ้ม ท่านสอนข้าดีดพิณเถิด ในตอนแรกนางถูกคนวางยาพิษ ตื่นมาสองตาก็มองไม่เห็นแล้ว จึงไม่รู้ว่าคนที่สอนนางคือผู้ใด เขาไม่เคยยอมเปิดเผยฐานะ และชื่อแซ่ของเขาให้นางรู้ พออยู่ด้วยกัน ต่อมานางถึงค่อยๆรู้ว่าเขาเป็นทหารผู้หนึ่ง ลำคอถูกควันหนาที่เกิดจากการทำศึกทำลาย ขณะอยู่ในสนามรบ เสียงพูดในตอนนี้ถึงได้แหบปานนี้ ทว่าคนที่เป็นเช่นนี้กลับบรรเลงพิณออกมาได้อย่างซาบซึ้งตรึงใจ เซินหยวนบังเอิญได้ยินเขาบรรเลงแค่ครั้งเดียว ก็วอนขอให้เขาสอนนาง และเขาเองก็มิได้ปฏิเสธ มือใหญ่หนากว้าง กลางฝ่ามือมีรอยด้าน และรอยแผลเป็น ถูกมือใหญ่เช่นนี้กุมอยู่บนหลังมือของตนเซินหยวนถึงกับรู้สึกอุ่นใจยิ่ง ก็เหมือนกับยามนี้ มือของเขาจับมือนาง วางลงบนหน้าพิณ ดีดสายพิณทีละสาย เสียงพิณเสนาะโสตหลั่งไหลออกมาจากปลายนิ้วมือนาง ประหนึ่งสายน้ำ เซินหยวนรู้สึกว่านางราวกับได้ยินเสียงบุปผาผลิบาน ยามวสันต์ฤดู ฉากเหตุการณ์ผันเปลี่ยนไป นางที่อยู่ในอ้อมแขนเขา กระอักเลือดออกมาคำใหญ่ ภายในร่างกาย เจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ก่อนได้ยินเขาถามนางเสียงเข้มว่า เจ้ามีความปรารถนาใดยังไม่ลุล่วง บอกข้ามา ข้าจะไปจัดการให้เจ้า เซินหยวนส่ายศีรษะ ชีวิตนี้นางโอหังเอาแต่ใจ ไม่เชื่อฟังคำบุพการี จะแต่งงานกับหลี่ซิวหยวนให้ได้ มีจุดจบเช่นตอนนี้ ล้วนเป็นนางทำตนเอง นางไม่ชิงชังผู้ใด และไม่เคียดแค้นผู้ใดเช่นกัน นางเพียงรู้สึกว่าตนเองช่างโง่เขลาเกินจะกล่าว เซินหยวนเงยหน้าขึ้นในอ้อมแขนเขา เหยียดมุมปากอย่างยากลำบาก พยายามส่งยิ้มให้เขา ขอบคุณที่ท่านช่วยข้า บุญคุณของท่าน ข้ามิอาจตอบแทนได้ในชาตินี้แล้ว หากชาติหน้ามีจริง ข้าขอตอบแทนในชาติหน้าแล้วกัน สุดท้ายขณะนางหลับตาลง ริมโสตคล้ายได้ยินเสียงถอนหายใจอันโศกเศร้า และเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งของเขา ยังมีเสียงเบาๆของเขากำลังเรียกนาง หยวนหยวน นี่เป็นครั้งแรกหลังจากอยู่ด้วยกันมานาน ที่เขาเรียกชื่อนาง สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่หนึ่ง เซินหยวนพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมา ท้องฟ้านอกหน้าต่างยังคงสลัว นางได้ยินเสียงลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดกระโชก รวมถึงเสียงฝนกระทบเปาะแปะบนประทุนเรือ ในห้องพักเงียบกริบ ไฉเวยผู้เป็นสาวใช้กำลังหลับอยู่บนพื้นกระดาน ระหว่างสลึมสลือ ได้ยินเสียงเซินหยวนลุกขึ้นนั่ง นางก็สะดุ้งตื่น ลุกขึ้นนั่งแล้วเอ่ยถามทันที คุณหนูท่านตื่นแล้วหรือเจ้าคะ เซินหยวนตอบรับในลำคอเบาๆคำหนึ่ง แล้วถามนางว่า ตอนนี้ยามใดแล้ว ไฉเวยมองเทียนที่จุดไว้บนโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็กแวบหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยตอบ เพิ่งจะเข้ายามอินเจ้าค่ะ คุณหนูนอนต่ออีกหน่อยเถิด เซินหยวนพยักหน้า เอนตัวนอนลงบนเตียงอีกครั้ง ทว่าผ่านความฝันเมื่อครู่นี้มา ยามนี้นางได้หายง่วงแล้ว จึงเพียงนอนอยู่บนเตียง ฟังเสียงฝนที่ดังเปาะแปะอยู่ด้านนอก พลางคิดเรื่องในใจ ถ้าพูดออกมา เกรงว่าผู้อื่นคงได้คิดว่านางเป็นภูตผีปีศาจ หากแต่ตัวนางเองรู้ดี นางเป็นคนที่เคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งจริงๆ และตอนนี้หากว่ากันจริงๆ ควรต้องนับเป็นชาติที่สองของนางกระมัง นางเป็นบุตรสาวคนโตสายตรงของสกุลเซิน บรรพบุรุษก็เคยครองบรรดาศักดิ์โห เพียงแต่สืบทอดแค่สามรุ่น คนรุ่นหลังส่วนใหญ่ได้ดีจากการสอบขุนนาง เดิมทีนับเป็นตระกูลบัณฑิตเช่นกัน ทว่านับแต่รุ่นทวดลงมา กลับมีเพียงบิดาของนางที่สอบขุนนางได้ ตอนนี้บิดามีตำแหน่งเป็นรองเสนาบดีกองงานไท่ฉางแล้ว และท่านตาของนางยิ่งไต่เต้าไปได้ถึงตำแหน่งรองผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย หลังจากนั้นก็เกษียณกลับบ้านเกิด ซ้ำนางยังมีท่านป้าที่กินตำแหน่งเซียนเฟยอยู่ในวังอีกคน เซินหยวนลอบถอนหายใจเงียบๆนางถูกมารดาประคบประหงมตามอกตามใจมาตั้งแต่เล็กจนโต เดิมควรมีอนาคตดีงามปานโรยด้วยบุปผชาติ ทว่าเรื่องทั้งหมดล้วนเป็นเพราะนางมีใจรักในตัวหลี่ซิวหยวน ไม่คำนึงถึงเรื่องที่สตรีพึงรักนวลสงวนตัว ทั้งเขียนจดหมายให้เขา ทั้งมอบถุงหอมให้เขา สุดท้ายเรื่องเหล่านี้ไม่รู้ถูกบิดาทราบเข้าได้อย่างไร บิดาให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของบุตรสาวอย่างที่สุดมาแต่ไหนแต่ไร รู้สึกว่านางทำเช่นนี้ทำให้เขาขายหน้ายิ่งนัก ด้วยอารามโกรธจัดจึงจะส่งนางไปปฏิบัติธรรมที่สำนักชี ท้ายที่สุดมารดาต้องร้องไห้คุกเข่าขอร้องอยู่เป็นนาน บิดาถึงตอบตกลงตามข้อเสนอของมารดาว่าจะส่งนางไปอยู่ที่บ้านท่านตาสักพักหนึ่งวันถัดมา มารดาส่งนางขึ้นเรือไปฉางโจวทั้งน้ำตาอาบหน้า กำชับกำชานางอย่างละเอียดเสร็จ ก็บอกว่ารอสักพัก ให้บิดาหายโกรธ แล้วจะส่งคนไปรับนางกลับมาทันที เวลานั้นเซินหยวนไม่ใส่ใจต่อเรื่องนี้แม้แต่น้อย เพียงคิดว่าแค่ไปเที่ยวเล่นบ้านท่านตาไม่กี่วัน ประเดี๋ยวก็กลับมาได้ ดังนั้นจึงรู้สึกว่าคำกำชับของมารดาช่างน่ารำคาญเหลือเกิน แต่นางคิดไม่ถึงว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่นางได้พบหน้ามารดา มารดาของนาง มารดาที่รักนางปานแก้วตาดวงใจ ล้มป่วยสิ้นใจไป หลังจากนางจากเมืองหลวงได้ไม่ถึงครึ่งปี น่าแค้นใจที่ก่อนหน้านี้นางไม่รู้ถึงอาการป่วยของมารดาสักนิด ซ้ำยังส่งจดหมายวิงวอนให้มารดาผลักดันเรื่องการแต่งงานของนางกับหลี่ซิวหยวนให้สำเร็จอยู่หนแล้วหนเล่า ถึงแม้นางจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในชาตินี้ แต่ก็กลับมาในช่วงที่นางมาถึงบ้านท่านตาที่ฉางโจวและมารดาสิ้นใจไปแล้ว ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ นางล้วนไม่ได้พบหน้ามารดาเป็นครั้งสุดท้ายเซินหยวนคิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกขอบตาร้อนเผาหัวใจคล้ายมีมีดคมกริบกำลังกรีดอยู่ตลอดเจ็บจนนางแทบจะหายใจไม่ออกนางพยายามตั้งสติก่อนพลิกตัวนอนตะแคงเสียงเสื้อผ้าเสียสีสวบสาบได้ยินชัดเป็นพิเศษในราตรีอันเงียบสงัดไฉเวยเพิ่งจะเริ่มเคลิ้มหลับกลับถูกทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก คุณหนูนางเรียกเซินหยวนเสียงเบา ท่านหลับหรือยังเจ้าคะเซินหยวนลืมสองตาขึ้นยิ้มให้นาง ยังข้ากระหายน้ำอยู่บ้างเจ้ารินน้ำมาให้ข้าดื่มที่ไฉเวยตอบรับรีบลุกไปหยิบกาน้ำชาดินม่วงในถังชาเก็บความร้อนที่วางอยู่บนโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กด้านข้างมารินน้ำแล้วยื่นส่งมาให้ตรงหน้าเซินหยวนด้วยสองมือ คุณหนูดื่มน้ำเจ้าค่ะเซินหยวนลุกขึ้นนั่งมือขวารับถ้วยมาดื่มน้ำอุ่นๆลงไปสองอึกเสร็จก็ยื่นถ้วยคืนให้ไฉเวย ตอนเช้ายังต้องเร่งเดินทางเจ้าเองก็นอนเถอะภายใต้แสงเทียนสลัวรางไฉเวยมองเห็นได้ว่าใต้ดวงตารูปเมล็ดซิ่งที่น่ามองของเซินหยวนมีสีคล้ำจางๆวงหนึ่งใบหน้าก็ซีดเซียวอยู่บ้างเห็นได้ชัดว่าเป็นผลจากการไม่ได้พักผ่อนให้เต็มที่ในใจไฉเวยรู้ดีว่าคุณหนูไม่ชินกับการนั่งเรือซ้ำหลังจากพวกนางขึ้นเรือที่ท่าเรือฉางโจวก็อยู่บนเรือมาสิบวันแล้วเป็นธรรมดาที่คุณหนูจะรู้สึกไม่สบายทว่าคุณหนูที่เดิมเป็นคนบอบบางรักสบายเพียงนั้นในสิบวันนี้กลับไม่เคยได้ยินนางปริปากบ่นสักคำและไม่เคยเห็นนางพรานโกรธใครเหมือนในสมัยก่อนที่เวลาไม่พอใจก็จะหาข้ออ้างมาระบายอารมณ์ลงกับบ่าวไพร่ตลอดหลายเดือนมานี้คุณหนูเปลี่ยนไปมากจริงๆไฉเวยทอดถอนใจก่อนจะรีบยื่นสองมือไปรับถ้วยแล้วกล่าวเสียงเบา ไม่กี่วันมานี้เรือล้วนแล่นตามลม เรือของพวกเราแล่นได้เร็วอีกไม่กี่ชั่วยามก็น่าจะถึงเมืองเหลียวในซานตงพอเรือผ่านเมืองเหลียวคำนวณระยะทางดูอีกห้าวันก็น่าจะถึงเมืองหลวงแล้วเจ้าค่ะเซินหยวนพยักหน้าเอนตัวลงนอนบนเตียงหลับตาลงเพราะว่าสิ่งที่ว้าวุ่นอยู่ในสมองล้วนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อชาติก่อนเหล่านั้นประเดี๋ยวเป็นภาพบิดาบริพาทนางด้วยสีหน้าเกรี้ยวกราดว่า ข้าไม่มีบุตรสาวที่ไร้ยางอายเช่นเจ้า ประเดี๋ยวเป็นภาพมารดาคุกเข่ากับพื้นร่ำไห้วิงวอนบิดาไม่ให้ส่งนางไปสำนักชีประเดี๋ยวเป็นภาพหลี่ซิวหยวนมองนางด้วยความรังเกียจพูดอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่เคยชอบเจ้า ผู้ที่ข้าชอบมีเพียงเจินเจินคนเดียวเสมอมา ประเดี๋ยวก็เป็นภาพนางตระหนกตกใจ คุกเข่าร่ำไห้กับพื้นขณะได้รู้ข่าวการตายของน้องชายและน้องสาว ตลอดราตรีนี้มีความฝันมากมาย ทั้งยังหนักหนา เซินหยวนนอนหลับไม่สบายอย่างยิ่ง ครั้นใกล้ฟ้าสาง นางตื่นขึ้นมา จึงรู้สึกเวียนศีรษะไปหมด ไฉเวยคลุมเสื้อคลุมผ้าต่วนสีม่วงอมน้ำเงินอ่อนให้เซินหยวน ประคองนางออกไปสูดอากาศที่หัวเรือ ยามฟ้าสาง เรือของพวกนางก็มาถึงเมืองเหลียวแล้ว คนคุมเรือรายงานเซินหยวนผ่านประตูว่าเสบียงอาหารบนเรือหมดแล้ว ไม่แน่ว่าวันนี้อาจต้องจอดเรือที่นี่สักครึ่งวัน เขาต้องให้ลูกเรือสองคนขึ้นฝั่งไปหาซื้อเสบียง เซินหยวนอนุญาต นางรู้ว่าเมืองเหลียวแห่งนี้เป็นแหล่งปลูกสาลี่ เป็ด และพุทรากรอบชั้นดี เป็ดตุ๋นสี่มงคลก็โด่งดังในใต้หล้าเช่นกัน ด้วยเหตุนี้นางจึงให้ไฉเวยเรียกหญิงรับใช้สูงวัยนางหนึ่งมา แล้วยื่นเงินไปก้อนหนึ่ง ให้อีกฝ่ายลงเรือไปซื้อสาลี่เป็ดและพุทรากรอบ รวมถึงเป็ดตุ๋นสี่มงคลมาอีกสองสามตัว หญิงรับใช้สูงวัยรับเงินแล้วก็ถอยออกไปอย่างเคารพนบน้อม เซินหยวนยืนอยู่ที่หัวเรือ มองอีกฝ่ายเหยียบไม้กระดานลงจากเรือไป บนฝั่งไร้ผู้คน มีต้นหลิวปลูกอยู่ไม่กี่ต้น ทว่ายามนี้เป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นแล้ว ใบหลิวจึงครึ่งเขียวครึ่งเหลือง ดูไปมีแต่ความเหี่ยวเฉา ปราศจากความมีชีวิตชีวา เฉกเช่นฤดูคิมหัน ยังมีต้นเฟิงขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ใบเป็นสีแดงก่ำ ดุจอัคคี หลังต้องน้ำค้างแข็งฤดูสารท เซินหยวนยืนอยู่ที่หัวเรือได้ครู่หนึ่ง มองเห็นด้านข้าง มีสตรีที่ใช้ผ้าเช็ดหน้า โพกศีรษะไว้ กำลังพายเรือเล็กร้องขายกระจับสด และรากบัวอยู่ นางคิดได้ว่าฉางหมัวมัว ชอบกินกระจับกรอบๆนี้เป็นที่สุด จึงให้ไฉเวยเรียกสตรีนางนั้น ให้พายเรือเล็กมาใกล้ๆ เพื่อจะได้ซื้อกระจับสด ไฉเวยรับคำ แล้วกวักมือเรียกสตรีนางนั้นมา ก้มตัวลงบอกอีกฝ่าย เรื่องต้องการซื้อกระจับ สตรีนางนั้นตอบรับคำหนึ่ง ด้วยท่าทางคล่องแคล่ว ก่อนเอื้อมมือไปหยิบตาชั่งที่วางอยู่ข้างเท้ามาชั่งกระจับ ที่ผ่านมาเซินหยวนไม่เคยเห็นตาชั่งมาก่อน ให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจ จึงก้าวสองเท้าไปดูใกล้ๆ ทว่าเวลานี้นางกลับได้ยินคนตะโกนขึ้นจากทางด้านหลัง คนคุมเรือ คนคุมเรือ ไม่ทราบว่าเรือลำนี้ของเจ้าจะไปเมืองหลวงใช่หรือไม่เซินหยวนหันหน้ากลับไปมอง เห็นคนท่าทางเหมือนผู้ติดตามคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นเฟิง ตะโกนพูดกับคนคุมเรืออยู่ตรงริมฝั่ง และที่ด้านข้างเขามีอีกคนหนึ่งยืนอยู่ บนตัวคนผู้นั้นสวมชุดผ้าไหมสีเขียวคราม รูปโฉมหล่อเหลาผึ่งผาย ทว่าสีหน้าแววตากลับเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง แม้แต่ใบเฟิงสีแดงก่ำปานอัคคีเหนือศีรษะเขาก็ยังข่มกลิ่นอายเย็นชาทั่วร่างของเขาไม่ได้ เซินหยวนตกใจยิ่งยวด นางจำคนผู้นี้ได้ หลี่ซิวเหยา บุตรชายคนโตสายรองสกุลหลี่ พี่ชายของสามีในชาติก่อนของนาง ต่อมาภายหลังได้ช่วยสนับสนุนให้หลานชายวัยเยาว์ของตนเองได้ขึ้นครองบัลลังก์กลายเป็นพระญาติผู้มีอำนาจอันเปี่ยมล้นในพระราชสำนัก ในใจเซินหยวนยังคงตระหนกไม่คลาย คนคลุมเรือที่กำลังง่วนกับการตวงข้าวทำอาหาร กลับยืดตัวขึ้นมาพูดกับผู้ติดตามคนนั้น เป็นเรือที่จะไปเมืองหลวง มีอะไรหรือ เสียงของผู้ติดตามคนนั้นดังกังวาน ข้ากับคุณชายของข้าต้องการไปเมืองหลวง ขอติดเรือไปด้วยได้หรือไม่ เรื่องค่าจ้างมาคุยกันได้ คนคุมเรือมองมาทางเซินหยวนแวบหนึ่ง ก่อนจะโบกมือให้คนผู้นั้น เรือของข้ามีคนเหมาแล้ว ไม่สะดวกจะรับคนไปอีก น้องชายลองไปถามที่อื่นดูเถิด เดิมเรือจากเมืองเหลียวไปเมืองหลวงก็มีน้อยเต็มที ทั้งยามนี้เป็นช่วงปลายปี อากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้ว แม่น้ำลมแรงทำให้ยิ่งมีเรือน้อยลงไปอีก เวลาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม จะยังหาเรือไปเมืองหลวงได้จากที่ใด สีหน้าผู้ติดตามนามฉีหมิง มีแววลำบากใจ ยังคงหันไปกล่าวกับหลี่ซิวเหยาที่ยืนอยู่ข้างกัน คุณชาย ท่านดูเถิด เรื่องนี้ควรทำเช่นไรดีขอรับ สามวันมานี้ ไม่ว่าพวกเขามองเห็นเรือลำใด ก็จะถามว่าไปเมืองหลวงหรือไม่ ไม่ง่ายเลย กว่าจะเจอเรือที่ไปเมืองหลวงในที่สุด แต่กลับถูกคนเหมาไว้แล้ว ไม่รับคนเพิ่ม ถ้าว่าคุณชายได้รับหนังสือจากกรมขุนนาง เรียกไปรายงานตัวที่กรมทหารอย่างเร่งด่วนที่สุด ทางบกช้าเกินไป จึงได้คิดเดินทางทางน้ำ แต่ก็ยังหาเรือไปเมืองหลวงไม่ได้เสียที ฉีหมิงกล่าวอีกว่า คุณชาย ข้าจะไปบอกกับคนคุมเรือผู้นั้นว่า ขอแค่เขาให้พวกเราขึ้นเรือ พวกเราจะให้เงินเพิ่มเป็นอย่างไรดีขอรับ หรือไม่ข้าไปขอพบคนที่เหมาเรือลำนี้ก็ได้ ขอแค่ให้พวกเราขึ้นเรือ พวกเราก็ให้เงินเขาด้วยอีกคน สายตาหลี่ซิวเหยาเหลือบมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหัวเรือ ก่อนคนคุมเรือจะตอบเมื่อครู่นี้ อีกฝ่ายได้มองไปทางเซินหยวนแวบหนึ่ง แม้จะเลื่อนสายตากลับมาทันที แต่หลี่ซิวเหยาก็ยังสังเกตเห็นนาง คิดว่าหญิงสาวนางนั้นคงเป็นคนที่เหมาเรือนี้ไว้เป็นแน่ ก่อนหน้านี้นางหันหน้ามามองเพียงแวบเดียว ก็รีบหันหน้ากลับไป เวลานี้หลี่ซิวเหยาจึงมองเห็นเพียงแผ่นหลังอันแบบบาง ช่างเถอะ หลี่ซิวเหยาเก็บสายตากลับมา สีหน้าราบเรียบ รอถามเรือลำอื่นแล้วกัน เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมขอร้องใคร ฉีหมิงจนใจ ทำได้เพียงรับคำ จากนั้นเขาก็ทำท่าจะเดินออกไปจากริมฝั่ง ตามหลังหลี่ซิวเหยา เวลานี้เอง เซินหยวนกลับกระซิบกระซาบบางอย่างริมหูไฉเวย ไฉเวยมองเงาหลังของหลี่ซิวเหยา และฉีหมิงที่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวแวบหนึ่ง เอ่ยปากตอบรับเซินหยวนเสียงเบา ก่อนจะเดินไปหยุดเบื้องหน้าคนคุมเรือ ถ่ายทอดคำพูดของเซินหยวนเบาๆ คนคุมเรือฟังแล้วก็รีบตะโกน น้องชายท่านนั้นโปรดช้าก่อน ผู้ว่าจ้างของพวกข้าบอกว่าจะให้พวกท่านทั้งสองเดินทางไปเมืองหลวงด้วยกัน เชิญทั้งสองท่านขึ้นเรือมาเถิด ฉีหมิงดีใจจนเผยออกมาทั้งสีหน้า ร้องเรียกคุณชายด้วยความตื่นเต้นดีใจ ในใจหลี่ซิวเหยาเองก็คาดไม่ถึง ทว่าบนใบหน้ากลับไม่แสดงอาการใดๆ ยังคงเรียบเฉย เขาหันกลับมาก็มองเห็นแผ่นหลังแบบบางนั้นหายลับเข้าประตูห้องพักไปพอดี เขาเก็บสายตากลับมา พลางยกเท้าเดิน ก่อนเหยียบไม้กระดานขึ้นเรือ ผงกศีรษะให้คนคุมเรือและไฉเวยน้อยๆ ก่อนสั่งให้ฉีหมิงนำเงินสองก้อนออกมาให้คนคุมเรือและไฉเวย นี่เป็นค่าเรือ ในใจคนคุมเรืออยากรับเงินนี้ แต่ก็ไม่กล้ารับ สายตาเหลือบไปทางไฉเวยไม่หยุด ไฉเวยย่อมจะไม่รับ เพียงแต่พูดว่านี่เป็นคำสั่งของคุณหนู เดิมทีก็เป็นเรือที่ผู้อื่นเหมาเอาไว้ แต่นางไม่เพียงให้พวกเขาขึ้นเรือไปด้วยกัน แม้แต่ค่าเรือก็ยังไม่รับ หลี่ซิวเหยารู้สึกเกรงใจอยู่บ้าง จึงเอ่ยปากว่าจะไปขอบคุณเจ้านายไฉเวยต่อหน้า ไฉเวยลังเลเล็กน้อย จากนั้นก็นำทางหลี่ซิวเหยาเดินไปทันที เซินหยวนพักอยู่ห้องกลาง ยามเดินมาถึงหน้าห้อง ก็เห็นประตูปิดอยู่ ไฉเวยไม่อาจเชิญให้หลี่ซิวเหยาเข้าไปได้ จึงหันหน้าไปกล่าวกับเขา คุณชายโปรดรอสักครู่ ให้บ่าวเข้าไปรายงานก่อน หลี่ซิวเหยาหยุดยืนนิ่ง พยักหน้าให้นางเบาๆ รบกวนแม่นางแล้ว ไฉเวยผลักประตูเปิด เดินเข้าไปแล้วงับประตูปิดทันที เซินหยวนกำลังนั่งมองแม่น้ำด้านนอกอยู่ ตรงหน้าต่างเรือ ได้ยินเสียงก็หันหน้ากลับมา ไฉเวยยอบตัวคารวะนาง ก่อนบอกเล่าเรื่องเมื่อครู่เบาๆ จากนั้นก็เอ่ยว่า คุณชายท่านนั้นเห็นบ่าวไม่รับค่าเรือ ก็ต้องการจะมาขอบคุณท่านต่อหน้าให้ได้ ตอนนี้เขาอยู่นอกประตู คุณหนูเห็นว่าเรื่องนี้เซินหยวนมีใครอยากพบหลี่ซิวเหยานัก ชาติก่อนนางแต่งให้หลี่ซิวหยวน แม้หลี่ซิวเหยาจะเป็นพี่ชายอีกฝ่าย แต่เพราะเกิดจากสาวใช้อุ่นเตียง มารดาของหลี่ซิวหยวนจึงไม่ชอบเขานัก หลี่ซิวเหยาเองก็กลับบ้านน้อยครั้ง ส่วนมากล้วนพักอยู่ในค่ายทหาร ต่อมาหลี่ซิวเหยาได้กุมอำนาจกองทัพ ช่วยให้องค์ชายรอง ผู้เกิดจากพี่สาวของหลี่ซิวหยวน ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ มีอำนาจครอบคลุมทั่วทั้งพระราชสำนัก คนสกุลหลี่ล้วนต้องพึ่งพาอาศัยเขา จึงไม่กล้าดูถูกเขาเช่นที่แล้วมาอีก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ